บ้านแล้วกันนะพี่น้องเด้อ คือวันเกิดต่อกันนะวันเกิด วันเกิดนะมันเป็นวันที่12มิถุนาผมนะเลื่อนไม่ได้เพราะว่าผมนะมีงาน ผมนะมีงาน มีงานอยู่เมืองนอกสิจะไปเมืองนอก ก็บ่ได้อยากจัดวันเกิดแค่วันธรรมดาดอก แต่ว่ามันกับปีละเทือคนนอกเกิดมาปีหนึ่งกับวันเกิดปีละเทือ <coughs> ปีละเทือ คนเราเกิดมาก็ปีละครั้ง โอ้เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้ฉันไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ เขายังอยากไปข้างหลังข้างหลังแคบแม่งเลย
แค่อยู่มันสำหรับ สองคนแต่ว่ามันเผื่อมีเพื่อนเฉย
เพื่อ สาขาขอนแก่นพี่น้อง ลอดช่อง ข่อยหน่อยสิบ่อย่างหลาย ข่อยบ่อย่างหลายแต่ข่อยจะบอกแล้วก็ว่าข่อยเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ในภาคของข่อยรู้เรื่องเล่า อันนี้ไม่รู้นะครับว่า เอาจริงแล้วก็ไม่รู้นะครับว่า นาริตะโตเกียวจะได้มาวันเกิดไหมอันนี้บอกตัวว่าบ่รู้เพราะว่า เขาบอกตรงละว่ามันก็ตรงวันธรรมดา มันตรงวันธรรมดา ซึ่งเราก็ได้ ขอไปแล้วขออนุญาตไปแล้ว นี่แฟนว่า เบิ่งว่าอยากด่ามงด่ามาอย่างนี้พี่น้อง บอกคือฟังอือว่า เฮาก็บ่ค่อยได้ยุ่งลูก แม่นอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์บ่ได้ไปรับแต่ว่าปีมีงาน มันก็ว่างตรงมื้อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ข่อยบ่ได้อยากไปเฮ็ดมันเกิดให้เขาดูข่อยลาโรงเรียนดอกพี่น้อง แต่ว่า มันแบบจำเป็น มันจำเป็น ทุกอย่างก็จองไปแล้วไหม ทุกอย่างก็จองไปแล้วด้วย <coughs> ว่าวันนี้บ่ได้ <coughs> ว่าวันนี้บ่ได้อยากไปเรื่องเป็นเล่าเป็น ตะมงดราม่าอย่างดอก เพราะอยากเอาใจกันนั่นแหละ เข้าไปแล้ว เปิดซื้อล่ะว่ามัน ไม่ให้ลา เพิ่นบ่ให้ลา ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาได้ แต่จันทร์ไม่ให้ลา บังเอิญใช้คำว่าแต่ที่วันจันทร์บัดนี้ บังเอิญคำว่าแต่ที่วันจันทร์บัดนี้ เพิ่นบ่ให้ลาโรงเรียน ก็เจรจาบักโดนหนึ่งก็บ่ให้ลา ถึงขอร้องถึงขอความร่วมมือบ่ให้ลา ก็ไปโทรหาโรงเรียนเอง มันปานนั้นตีเด็กหน่อย อายุ5 ปี มันปานนั้นตีมันเป็นสอบโอเน็ตตีหรือยังไงนี่มันสอบชิงทุนตีหรืออย่างยังไง เอาอันบอกมันตัวนี้ไม่รอกู
ยกดึง
มันบ่ให้ลา บ่ให้ลาจะบ่ได้มาตัว ปีละเทื่อไหม ศุกร์เสาร์เขาไม่ได้ห้ามหรอกเขาบอก เสาร์ที่เขาไม่ห้าม อันนี้เขาก็บอกอยู่นะ เดี๋ยวจะบอกพูดไปหมด <coughs> เสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ห้าม <coughs> ข่อยได้ว่าข่อยต้องหาคู่ โรงเรียนเขาน่าจะไม่มีปัญหาหรอก <coughs> เพราะคุณก็มาย้ายโรงเรียนกลางคันอีก ข่อยน้ำอยากเมืองหลายพอไปแล้วก็ว่าเว้าแต่มันก็ต้องบอก FC นำ FC เขาก็ถามเมื่อเอา <coughs> ตอนนี้ขอเบอร์ไปเพิ่นมาทำไม เพิ่นบอกว่าเพิ่นขอเรียกเบอร์ข่อยเพิ่นว่าคุยโทรกลับมาหาข่อย โรงเรียนมันลาได้อยู่ มันเพิ่นเดี๋ยวลาบ่ข้างหลัง ค่าเทอมมันกระจายครึ่งนึงอยู่ไหนสู ค่าเรียนอยู่กระจายอยู่ไหม หรือไม่เสียงอย่าง ปีละเดือน เจรจาไป <coughs> เจรจาผ่านไปแล้วนะ เพิ่นไม่ลา ข่อยก็เรียกว่า ข่อยบ่ยอมด้วยสักขันมาบ่ให้ลานี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ยอมเหมือนกัน เพิ่นก็บ่ยอมเหมือนกันเพิ่นมา อ้าว อันนี้มีความสุขที่เอากันดอก บ่อยากไปวุ่นวายหยังดอกแต่มันก็ ปีละเทื่อมันก็โพดไป อย่าลืมมากินกาแฟที่เพลคาเฟ่นะครับ ลาได้ค่ะจากเขาเป็นครูเช่นกัน ผมก็รอเบอร์จากครูผมก็รอเบอร์จากนี่แหละ ที่ผมถาม ถ้าได้เบอร์คุณครูแล้วส่งมาให้หน่อยนะคะ โรงเรียน เขาเสร็จงานกี่โมงจะโทรไปเองจ้า ป้านเหรียญหนังมันจะกลนไปก็ได้